สวัสดีครับ จากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับผม นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจัดโปรโมชั่นทุเรียนหมอนทองนะครับ ตามภาพเลยนะ สูงสักประมาณ 70 เซนได้นะครับ 60 เซน 70 เซน นะครับ 75 เซน 80 เซนบางต้นนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะจัดโปรโมชั่นคือซื้อ 5 ต้นแถม 1 ต้นนะครับ ซื้อ 5 ต้นแถม 1 ต้น ในราคาเพียง 650 บาท รวมส่งแล้วครับ ส่งฟรีทั่วประเทศ ย้ำนะครับ ซื้อ 5 ต้นแถม 1 ต้น 650 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศครับ กับพันธุ์ทุเรียนหมอนทองตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะครับคลิปวิดีโอตรงนี้นะครับ สวยนะครับ สมบูรณ์นะครับ พร้อมปลูกนะครับ สวยสมบูรณ์พร้อมปลูกนะครับ แบบนี้นะ ทุกท่านเห็นนะครับ ก็มีตรงด้านหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะคัดสินค้าให้กับเพื่อนสมาชิกที่สนใจสั่งซื้อนะครับ ในราคาเพียงซื้อ 5 แถม 1 650 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ได้คุณภาพแบบนี้ไปเลย เป็นไม้ที่เลี้ยงแสงจัดนะครับ ดูเลี้ยงแสงจัดนะครับ เลี้ยงแสงจัดนะครับ ตอนนี้เราให้น้ำกันอยู่นะ ผมหยิบไม้ทุกท่านดูได้เลยแบบนี้ ใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE แอดกิ่งพันธุ์ทุเรียนหรือเบอร์แอดมินของผมนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่หน้าจอให้นะครับ กับเราครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ เราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีครับ สนใจสั่งซื้อได้เลยครับกับโปรโมชั่นนี้ หมอนทองทรงกิ่งข้าง ซื้อ 5 ต้นแถม 1 ต้น ในราคาเพียง 650 บาทเท่านั้นครับ คุ้มค่าแน่นอนเป็นสินค้าพร้อมปลูกนะครับระบบรากสมบูรณ์ปลูกได้เลยนะครับปลูกได้เลย แล้วพบกันครับกับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้กับหมอนทองโปรโมชั่น 650 บาท 5 ต้นแถม 1 ต้นครับ สวัสดีครับทุกท่าน